ตามมาตามกลับ ใครกำลังทำแบบนี้อยู่บ้าง ผลลัพธ์มันเป็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ การกดไลค์ การกดติดตาม การเยี่ยมบ้านเพื่อน การมีปฏิสัมพันธ์ แล้วหวังว่าเขาจะตามเรากลับ ทำทุกวัน ทำเป็นกิจวัตร ทำรู้สึกว่าเฮ้ยเราขยันนะ เราจริงจังกับการทำเพจมาก ฉันพยายามแล้วนะ แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงรู้ปะ เงียบ เงียบกริบ เพจเงียบกริบ ไม่เห็นมีใครตามกลับมาหาเราเลย ไม่มีคนจำเราได้ด้วยซ้ำ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตามมาตามกลับอยู่เป็นปีๆละ วันนี้สร้างเงินในอากาศขออนุญาตพูดตรงๆนะ การตามมาตามกลับมันไม่ใช่กลยุทธ์ แต่มันคือความหวัง หวังว่าถ้าเราไปสนใจเขาก่อนเขาก็จะหันกลับมาสนใจเราบ้าง แต่จริงๆแล้วก็คือ ผู้คนไม่ได้ติดตามเราเพราะว่าเราไปคอมเมนต์บอกให้เขากลับมาติดตามเรานะ แต่เพราะคลิปของเราต่างหากที่มันโดนใจเขา เขาถึงชื่นชอบ เขาถึงอยากกลับมากดไลค์กดติดตามเพจเรา คนที่มีปฏิสัมพันธ์ คนที่ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน คนที่กดไลค์กดคอมเมนต์ให้เพื่อนบ่อยๆ จะคิดว่าตัวเองเป็นคนขยัน ใช่ เป็นคนขยัน แต่ขยันผิดจุด ถ้าคนที่เขาตามกลับคุณมา เขาเข้าไปดูคลิปในเพจคุณ เขายังไม่รู้ว่าคุณคือใคร เขาไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดกับใคร แล้วเขาจะได้อะไรจากเพจของคุณ ถ้าคำตอบตรงนี้ยังไม่ชัด ต่อให้คุณไปคอมเมนต์เป็นร้อยเป็นพันเพจ มันก็ไม่สามารถพาใครกลับมาที่เพจของคุณได้ การตามมาตามกลับอาจจะทำให้คุณไม่รู้สึกโดดเดี่ยว อาจจะทำให้คุณมีเพื่อนเพิ่มขึ้น และที่เหนื่อยที่สุดเลยก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าไม่มีคนตามกลับ เพจคุณไม่โต เพจคุณไม่ขยับ วันนั้นคุณจะโทษตัวเอง ว่าเรายังทำไม่ดีพอเหรอ ทำไมไม่มีคนสนใจเราเลย ทำไมไม่มีคนกลับมากดติดตามเพจเราเลย ทั้งๆที่คุณเองนี่แหละที่กำลังโฟกัสผิดจุด กำลังเดินผิดทาง สร้างเงินในอากาศไม่ได้บอกว่าห้ามไปมีปฏิสัมพันธ์กับใคร แต่การมีปฏิสัมพันธ์จริงๆแล้วคือ ถ้าจะมีปฏิสัมพันธ์ คุณต้องรู้สึกอยากคุยกับเขาจริงๆ อยากกดไลค์ให้เขาจริงๆ อยากกดติดตามเพจเขาจริงๆ ไม่ใช่กดไลค์กดคอมเมนต์เพื่อหวังที่ให้เขามาติดตามเพจเรา ถ้าคุณฝืนตัวเองทำแบบนั้น คุณเองนั่นแหละที่จะเหนื่อย ฝืนตัวเอง ฝืนบุคลิก ฝืนตัวตน ฝืนอะไรที่มันไม่ใช่เราอะ เพจคุณจะไปไม่ได้ไกล เพราะว่าคุณจะเหนื่อย คุณจะท้อ เพจที่โตไม่ได้ตามคนอื่นเก่ง แต่คือเพจที่ยืนอยู่เฉยๆ แล้วมีคนอยากเข้ามาในเพจของเขา เพราะว่าเขารู้สึกว่าที่นี่แหละ ที่เขาอยากจะติดตาม ถ้าวันนี้คุณยังตามมาตามกลับอยู่ ไม่ผิดเลยค่ะ เพราะทุกคนเคยผ่านจุดนี้มาทั้งนั้นแหละ เราก็เคย เราก็เคยคิดว่าเราไปติดตามบ้านเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนจะตามกลับมาหาเรา จนเราไปตามมาตามกลับบ้านเพื่อนแทบไม่มีเวลาทำคลิปเป็นของตัวเอง แล้วสุดท้ายเพื่อนก็ไม่มา ถ้าวันนี้คุณเริ่มเหนื่อยกับการตามมาตามกลับ รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว นั่นแปลว่าคุณกำลังโตขึ้น สู้ๆนะคะ สร้างเงินในอากาศเป็นกำลังใจให้เพจเราจะโตไปด้วยกันจ้า